สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับโอ้โหนี่แดดเปรี้ยงเลยนะแสบตาเลยในตอนนี้ วันนี้ก็นะครับเดินไปคุยไปรอบๆสระนะครับที่บ้านสวนของพ่อกับแม่ของผมเช่นเคยละ เดี๋ยวให้ดู ร่องรอยความเสียหายนะครับใน background ด้านหลังเดี๋ยวกำลังจะเดินลงไปเนี่ยนะฮะเพราะว่าเมื่อเช้านี้พายุถล่มนะครับที่นี่ฝนตกหนักมากแล้วก็ ลมเนี่ยโอ้โหแรงสุดๆครับต้นไม้ผมพังไปหลายต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปก็ไปหลบตรงร่มตรงนู้นกันก่อนดีกว่า อากาศจะมีสามฤดูเลยนะครับในในวันเดียวในตอนนี้นะแถวบ้านผมดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับเพื่อนๆครับเดินทางตรงไหนก็พกร่มพกเสื้อกันฝนพกอะไรกันด้วยโดยเฉพาะชาวสองล้อก็เป็นห่วงเป็นใยมากกว่าเดิมนะครับลดความเร็วลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนาะพื้นถนนมันก็ไม่ค่อยดีเอาวันนี้นะครับเจอกันเราคุยกันหลังเกมกันสักเล็กน้อยก่อนดีกว่าครับสำหรับ F1 ที่เสร็จสิ้นกันไปเมื่อคืนวานนี้นะครับในฮังการีที่ฮังการี เสร็จสิ้นกันไปตามคาดนะฮะไม่ต้องสืบไม่ต้องเดาอะไรให้มากความ ไม่ต้องเป็นผมหรอกเป็นใครก็ได้นะครับก็คงจะมองทะลุปลุโปร่งเหมือนว่านะฮะใครจะอยู่บนโพเดียมสูงสุดนะครับผมก็เข้าใจเพื่อนๆหลายๆคนนะที่แสดงความเบื่อหน่ายออกมา โอ้ยคุณปุ้ยนะครับผมขอหายไปสักห้าสนามดีไหม เดี๋ยวค่อยกลับมา มาแบบนี้มันก็หน้าเดิมๆหน้าเก่าๆมันไม่มีอารมณ์จะดูอืมผมก็พยายามจะป้ายยาเพื่อนๆตลอดละหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย พยายามจะบอกว่าโอเคนะครับเราเอาพวกเขาขึ้นหิ้งไว้ดีกว่า Red Bull โดยเฉพาะ Max Verstappen เนี่ยเนาะ ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องอะไรนะครับไม่ต้องดึงลงมาเอาเอาขึ้นหิ้งไว้สูงๆเลย เรามาลุ้นกันดีกว่าไหมว่าอ่าหนึ่งแต้มที่เหลืออยู่นะครับในอันดับที่เก้าที่สิบ หนึ่งแต้มสองแต้มเนี่ย ใครจะได้ไป แน่นอนนะครับว่าอเล็กซานเดอร์อัลบอนเป็นหนึ่งใน ผู้ท้าชิงตรงนั้นนะครับบางสนามก็ทำได้บางสนามก็ทำไม่ได้คู่ต่อสู้เขาก็จะมี มากหน้าหลายตานะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละ race เนี่ย หรือแม้กระทั่งในโพเดียม มาแย่งกันเนี่ยว่ามันจะไปออกที่ใครถ้าคิดแบบนี้มันก็จะดูสนุกนะครับดูไม่น่าเบื่อผมคิดแบบนั้นนะ ก็พยายามที่จะ หาช่องทางออกที่ดีที่สุดนะครับให้กับเพื่อนๆที่มี feel ในแบบนั้นอยู่ว่าโอ้นะครับน่าเบื่อเหลือหลายเหลือเกินเนาะอ้าวใดๆแล้วครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ Max Verstappen นะครับชัยชนะที่เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ชนะแบบระเบิดระเบ้ออีกแล้วล่ะนะ ก็ระเบิดระเบ้อถึงขั้นที่แบบว่าต้องใช้คำว่าทิ้งเป็นทุ่งอะครับ ปกติคำว่าทิ้งเป็นทุ่งเนี่ยมันจะต้องขนาดไหน ถ้าเป็น MotoGP ถ้าเป็นสองล้อเนี่ยผมจะใช้คำนี้ประมาณสัก หกวิห้าวิหกวิขึ้นไป แต่นี่ Verstappen นั้นแค่ยางเซตแรกเนี่ยก็นำไปยี่สิบกว่าวิแล้วครับหนึ่ง pit stop แล้ว <laughs> อลังการงานสร้างมาก สุดท้ายก็ทิ้งห่างอันดับที่สองไปนะฮะสามสิบสามวิ อ่าประมาณนั้นแหละสาม สาม สาม สี่บวกลบนิดหน่อย นะครับก็ทิ้งห่างไปใช้คำว่าทิ้งเป็นทุ่งก็คงจะไม่เกินความจริงนัก แล้วก็ทำให้ฤดูกาลนี้ซัดไปทั้งหมดสิบสอง รายการแล้วนะครับสิบสองสนามแล้วไม่แบ่งให้ใคร ยังคงเหลืออีกสิบเอ็ดสนามครับจากนี้ไป ในฤดูกาลนี้เนี่ยดูซิว่าจะมีใครนะครับที่สามารถที่จะแย่งชัยชนะไปจาก Red Bull ไปจาก Max ได้ไหม หรือว่าจะ ทำสถิติที่เรียกว่าอลังการงานสร้างขึ้นไปกว่านั้นอีกก็ต้องมารอดูกันนะครับ แสดงความยินดีกับอันดับที่สองครับ Lando Noris แหมแม็กลาเรนวันนี้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะจริงๆต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่แหละ ออสการ์ พิอาสตรีก็จบในอันดับที่ห้าได้นะครับก็ถือว่าอยู่ใน top สี่ top ห้าเนี่ยสองสนามติดแล้วนะครับ สำหรับทั้งสองคนเลยทีเดียว แล้วก็ Sergio Perez ครับโพเดียมอันดับที่สามก็ไล่มานะครับถือว่า ไล่มาจาก grid start ที่ไม่ได้ดีงามสักเท่าไหร่นักแต่เชโก้ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขาก็สามารถที่จะแซงนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองได้เนาะ แล้วก็คนที่ได้ Driver of the Day รู้สึกจะเป็นเป็น Lando Noris ใช่ไหมฮะอ่านะฮะ แล้วก็อันดับที่สี่ก็เป็นทันเซอร์ครับ Lewis Hamilton ถือว่าเป็นความผิดหวังเลยล่ะเพราะว่าออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole แล้วก็เจอสามคันเนี่ยปาดหน้าไปตั้งแต่แค่ไม่กี่โค้ง อืมนะครับด้วยศักดิ์ศรีของคนที่ เป็นราชาของที่นี่เนี่ยเจอเด็กๆเจอรุ่นน้องเนี่ยเขาแบบว่า แบบว่าตีแสกหน้าตั้งแต่ช่วงแรกนี่ก็คืออารมณ์เสียเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันดับที่ห้าเป็นพิอาสตรีครับ อันดับที่หกก็เป็นจอร์จ รัสเซลตามจริงจอร์จเนี่ยเข้าเส้นชัยคันที่เจ็ดนะครับแต่ชาร์ลเลอแคลร์ที่อยู่หน้าเขาเนี่ยไป ขับความเร็วเกินพิกัดนะครับใน pit lane ก็เลยเจอบวกไปห้าวิจอร์จก็เลยไล่มาเวลาชาร์ลเดินบวกเข้าไปก็เลยเรียบร้อยนะครับอยู่ในห้าวินั้นก็เลยทำให้จอร์จมาหกนะครับชาร์ลมาเจ็ด อ่า <coughs> แล้วก็ มี แรนสโตนะครับกับทาง กับทางอลอนโซ่นี่ก็มาในใน top สิบได้นะฮะทุกคน นี่ก็คือเป็น อันดับนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่มีคะแนนไปในวันนี้ แล้วก็คนที่น่าเสียดายคือน้องเล็กครับ <coughs> อเล็กซานเดอร์อัลบอนก็ยื้อสุดๆเต็มที่ละได้แค่ที่สิบเอ็ดนะ ตามจริงก็คิดว่าน่าจะเสียวอลเตอรี่บอตัสแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ยื้ออยู่จนได้อืมนะ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าหนึ่งแต้มสุดท้ายนี่รอบนี้แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นสนามที่ ก็เรียกว่าไม่เข้าทางวิลเลียมส์โดย basic เนี่ยพวกเราทราบกันดีใช่ไหมแต่มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เหมือนที่นักแข่งเขาบอกอะฮะเหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นี่นักแข่งเขาเขาบอกว่าเขามีความเร็วอยู่นะอะไรเงี้ย แต่มันก็อาจจะไม่ดีพอนะครับที่ที่จะได้ลุ้นแต้มอืมนะฮะ อ่ะแล้วก็ <coughs> คาร์ลอสไซมาอีกคนนึงนะครับลืมไปเมื่อกี้ผมตกหล่นไปรายชื่อนะฮะ คาร์ลอสไซก็มา อ่ะนะครับมันออกมาในแบบนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่า Red Bull นั้นยังคงยอดเยี่ยม เราคิดว่าน่าจะค่อยๆ drop ลงไปหมายถึงช่องว่างนะแต่มันไม่เป็นแบบนั้น การอัปเกรดชุด sidepod ใหม่ในก่อนหน้านี้เราอาจจะได้เห็นว่า Red Bull ทำไมถึง อาจจะนักแข่งเนี่ยเขาบ่นกันตลอดเลยนะฮะ Max Verstappen เนี่ยบอกว่าการ setting รถเนี่ยไม่มีเลยนะครับที่เขาจะไปเจอรอบที่มันลงตัวจริงๆไม่มีเลยนะครับไม่ค่อยมีความสุขกับการ setting รถ แต่พอการแข่งขันจริงมาเป็นเป็นไปได้แบบนี้แม็กซ์มองนะครับให้เหตุผลว่า บางทีเหมือนเราพยายามไปโฟกัสวิธีการ setting ตรงนั้นตรงนี้ โดยที่ลืมอาจจะลืมคิดไปอย่างหนึ่งเรื่องของยาง คือยางเนี่ยนะฮะเป็น เป็น setting ที่ไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้จบแค่ตรงนั้นไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นนี่ก็คือถ้าเซตเบรกไว้แบบนี้ เซตโช้คไว้แบบนี้ เซตอะไรก็แล้วแต่ไว้แบบนี้มันก็จะอยู่ในแบบนั้นนะครับแต่ยางเนี่ยมันจะมีความแปรผัน แม็กก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า <coughs> ในช่วงซ้อมเนี่ยอาจจะเหมือนเจอปัญหาเจออะไรต่างๆ setting ไม่ลงตัวเนี่ย แต่พอแข่งขันจริงในเรื่องของยางเนี่ยก็ลืมไปว่ายางเนี่ยมันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆอ่ามันก็ถูกต้องเลยครับ มันก็เลยแม็กเลยทำให้แม็กมองว่าเฮ้ยบางทีอาจจะเป็นสิ่งนี้ครับที่ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็เรื่องของแมคลาเรน Lando Noris ก็กลายเป็นโพเดียมอันดับที่สองเนี่ยสองสนามติดเลยโอ้ชัดเจน ก็มีคนไปถามนะครับว่าตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ Mercedes เนี่ย นอริสก็บอกว่าตอนนี้สูสีกันแล้วนะสูสีกันแล้วแต่ถ้าจะบอกว่าให้ดีกว่าหรือเปล่านอริสยังไม่คิดแบบนั้น เขาก็ยังมองนะครับว่า Mercedes เองเรื่องของอาการ กินยางอาการอะไรยางเสียหายเนี่ยก็ยังน้อยกว่าของเขาอยู่นะ เมื่อดูกันแล้วเนี่ย แต่จุดเปลี่ยนนอริสมองว่ามันเป็นเพราะว่าเขาไปแซงทันเซอร์ได้นะครับแซงได้เร็ว คือถ้าโค้งสองถ้าแซงไม่ได้เนี่ยนอริสยังบอกเลยฮะว่าเผลอๆผมอาจจะไม่มีโพเดียมเลยล่ะ อาจจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ทันเซอร์ก็พลาดอย่างที่บอกไปนะครับว่าโอ้โห แทบจะไม่น่าเชื่อนะ อาจจะเป็นความกดดันที่มาจากอะไรยังไงไหมก็แน่นอนนะครับนักแข่งไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนอย่างไรมาก่อนเนี่ยไอ้ความกดดันเนี่ยมันมันมันหนีกันไม่ได้ครับมันก็เกิดขึ้นได้กับนักแข่งทุกคนนั่นแหละเพียงแต่สถานการณ์ในตอนนั้นมันจะสร้างความเสียหายสร้างความเสียเปรียบให้ได้เท่าไหร่แต่เราได้เห็นนะครับว่า Mercedes ของทันเซอร์ก็เจอ นะครับเจอ Verstappen ไปในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าโอเค ตามเป้าตามแผนก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแต่ใครจะไปคิดนะครับว่าออสการ์ พิอาสตรีเนี่ยจะโอ้กล้าหาญชาญชัยมาก ก่อนที่จะมี Lando Noris มาอีกเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ถ้าจะมองนะครับทันเซอร์เนี่ยนะ มอง Mercedes เนี่ยดูทั้งภาพรวมนะครับของจอร์จของอะไรด้วยเนี่ย ผมก็ว่ามันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะฮะ ความเร็วอะไรต่างๆไม่ได้เลวร้ายแต่จุดเปลี่ยนในตรงนี้ ก็คือในเรื่องของนั่นแหละฮะของคือโดนแซงแซงไปเร็วเกินไปพอมันพลาดตรงนี้มันก็เลยจบเลยครับ เลยทำให้แผนต่างๆมันมันล้มระเนระนาดกันไปหมดเลย ก็น่าเสียดายแทนแฟนๆของ Mercedes นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีช็อตที่โดนเร็วขนาดนี้เนี่ยผมก็คิดว่า โอเคนะครับเรื่องของโพเดียมเนี่ยน่าน่าจะหวังผลได้ได้ชัดเจนอยู่ มีมีมอะไรนะครับที่ เกี่ยวกับ Lando Noris อ้าเรื่องของถ้วยรางวัล ไปทำถ้วยรางวัลแตกครับ ถ้วยรางวัลที่เขามอบให้เนี่ยคล้ายๆโถใจกันคล้ายๆเหยือกอะเออนะครับผมเนี่ยเปรียบเทียบไปเวอร์เกินจริงหรือเปล่า ไอ้ถ้วยรางวัลตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานศิลปะนะทุกคน เห็นเป็นถ้วยเป็นโถอะไรในแบบนี้เนี่ยทุกคนเชื่อไหมครับว่าใช้เวลารังสรรค์มันอยู่หกเดือนนะงานฝีมือฮะ งาน handmade แล้วก็ราคาเนี่ยตีเป็นเงินไทยตัวเลขกลมๆประมาณล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับโอ้โห มันก็แตกเร็วเกินมันจะบอกว่าแตกเร็วเกินก็ไม่ใช่หรอกคือมันร่วงขนาดนั้นนะ เรื่องนี้ก็ Lando Noris ก็ให้สัมภาษณ์ติดตลกทีหลังนะครับว่าตามจริงไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเป็นความผิดของแม็กซ์ต่างหากแหละแม็กซ์เนี่ยไปวางมันไว้ตรงใกล้ขอบเกินไป จังหวะก็คือพอมอบรางวัลมอบถ้วยมอบอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอา ถ้วยเนี่ยนะครับเก็บไว้ก่อนแล้วก็มีการฉลองใช่ไหม มีการฉลองโดยการฉีดแชมเปญในการอะไรกันนี่แหละ สไตล์ที่เป็น signature ส่วนตัวของ Lando Noris มันก็ต้องกระแทกก้นขวดใช่ไหมครับอ่า ปึ๊บทีเดียวนะให้แรงดันมันขึ้นไงแต่ทีนี้ไปเลือกที่จะ ไม่ได้เอาไป ทุ่มขวดใส่พื้นนะ ไปทุ่มใส่ตรงโพเดียมชั้นสุดท้ายครับที่แม็กซ์เนี่ยเอาถ้วยวางไว้ เรียบร้อยเลยครับพอทุ่มปุ๊บมันก็สั่นมันก็ ร่วงทันทีเลยฮะแตก แต่นะครับท่าทีของแม็กซ์ในตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะกลายเป็นเรื่องที่ฮากลายเป็นเรื่องที่อะไรกันมากกว่า แหม ก็ถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่รู้จะสีหน้าจะออกมาแบบนี้ไหมนะครับ <laughs> เรื่องนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะต้องมีการปรับกันอะไรยังไงกันหรือเปล่าใครทราบใครตามข่าวอะไรมาก็สามารถที่จะมาคุยมาบอกกันกันได้ครับว่าเป็นยังไง ก็ไม่ได้ตามเลย แต่ รู้สึกว่าเหมือนทาง แมคลาเรนนะครับจะ แถ <coughs> ลงการขอโทษนะครับไปยัง Red Bull แล้วล่ะเท่าที่เห็นนะ นะครับมีการออกแถลงการออกอะไรขอโทษในเหตุการณ์ อู้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ย้อนแสงนิดนึงขออภัยครับอ่ะขอโทษไปแล้ว ถ้วยรางวัลล้านห้า <laughs> ก็นะ <coughs> นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้ แล้วก็เรื่องราวของน้องเล็กนะฮะ อืมขับแบบป้องกันนะครับ ได้แบบว่าสุดยอดเลยล่ะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะไม่รอดบอตัสนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้เห็นนะครับว่าสนามนี้ ถือว่าแข็งแกร่งมากในตั้งแต่รอบซ้อมรอบคัดเลือกครับทั้งโจทั้งบอตัสเนี่ยในอัลฟาโรมิโอแต่สุดท้ายแล้วในเรสแข่งขันจริงอัลบอนก็เหนียวครับ สามารถที่จะ ป้องกันได้ก็ต้องปรบมือก็ต้องชมในในตรงนั้นกันนะฮะบอตัสก็เลยได้แค่ที่สิบสองส่วนอัลบอนก็ได้แค่สิบเอ็ด มี ดี เอ็น เอฟ ไปสามคันมั้งครับโอ้วันนี้เป็นวันที่โชคร้ายของทาง แอล พี เนี่ย คือปกติมันมีไม่บ่อยหรอกนะครับที่นักแข่งสองคนในทีมเนี่ยจะไม่จบการแข่งขันทั้งคู่ ก็คือออกจากการแข่งขันไปไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับ ก็น่าเสียดายนะฮะ แล้วก็ มีใครนะอีกคนนึงนะครับ ดี เอ็น เอฟ ไปสอง แอล พี แล้วก็ เอ๊ะใครผมนึกนึกไม่ออกไม่ใช่โจใครนะฮะ แต่ที่แน่ก็คืออุบัติเหตุ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่น่าเสียดายนะครับของ Daniel Ricciardo นะ พี่ยิ้มใหญ่ของเราก็แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนที่เป็นตัวต้นเรื่อง ตัวต้นเรื่องก็คือโจกวนยูครับ โจกวนยูไป สะกิดท้าย <coughs> ตามจริงโจนี่มีปัญหาในตอนแรกแหละผมไม่รู้ว่าเขาไปเหม่อลอยอะไรนะฮะทุกคนที่เห็นนะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยโจก็คืออุช้ามากครับ ออกช้ามากแล้วก็มาสะกิด ริก แล้วริกก็ไปสะกิด แกสลี่อีกทีนึงแกสลี่ก็ไหลไปแปะกับโอคองนะครับ จบเลยฮะ ก็น่าเสียดายน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า <coughs> อุตส่าห์สนามแรกก็ฟอร์มการฝึกซ้อมอะไรต่างๆก็ดีกว่ายูกินะ โดยรวมนะครับรอบคัดเลือกในต่างๆนี่ดีกว่ายูกิซุนุดะ แต่พอพอมาเจอตรงนี้ไปปุ๊บก็เลยอ่ะนะครับเจิมสนามแรกไปเลย แต่ผมว่ามันก็อย่างที่บอกไปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะฮะ ไม่ได้เกี่ยวเขามันเป็นความบ้งความซวยของเขาเองอ่ะที่ไปเจอโจนะครับที่ทิ่มเข้าไปถือว่าเป็นโจก็เหมือนจะโดนโดนไปห้าวิเหมือนกันไหมฮะโดนโดนบวกเวลาไปห้าวิ อืมนะ เอานะครับภาพรวมในตอนนี้โตโต้โวฟถึงขั้นนะครับลำพึงลำพันเลยว่า มันเหมือนเอาถ้าเปรียบกับรถพวกเขาหรือว่ารถทีมอื่นเนี่ยใส่กับ Red Bull เนี่ยมันมันเปรียบเหมือนประมาณว่าเอารถ เอฟ ทู เนี่ยไปสู้กับรถ F1 น่ะโอ้โห <laughs> มันมาในขนาดนี้มันจะเอาอะไรไปสู้ไปเทียบเคียงไปอะไรกันได้ใช่ไหม จากตอนแรกเหมือนใกล้เคียงแล้วล่ะห่างกันแค่เก้าวิสิบวิ ตอนนี้ซัดไปเท่าไหร่สามสิบสามวิ น็อกรอบกันกระจายนะครับ แค่ pit stop แรกเลยก็จัดไปแล้วนะครับยี่สิบกว่าวิแล้ว อืมนะเห็นไหม Red Bull ในตอนนี้ก็คือสุดๆครับ อย่างที่บอกไปนะถ้าถ้าดูแบบแฟนๆของ Max แฟนๆของ Red Bull คงไม่เบื่อหรอกใช่ไหมครับดูกันไปคนไหนที่เราชอบเราเชียร์แล้วเขาประสบความสำเร็จเราก็จะสนุกสนานเฮฮาแต่คนไหนที่ไม่ใช่แฟนๆ Red Bull ไม่ใช่แฟนๆ Max ไม่ได้เชียร์เชโก้เนี่ยก็โอเคนะครับก็ ตรงนั้นก็พยายามจะใช้หลัก วิธีการนี่แหละที่ผมแนะนำป้ายป้ายยากันไปเนาะ ลุ้นน้องเล็กลุ้น คนอื่นกันก่อนดีกว่า ในตอนนี้มันก็ชัดเจนนะครับว่าแอสตันมาตินของอลอนโซก็ยังกู่ไม่กลับนะครับ ยังกู่ไม่กลับ คือตอนนี้เหมือน drop ลงชัดเจนเลยเพราะว่ามีแม็กลาเรนเข้ามาไง ปกตินี้พวกเขาจะแข่งขันกันกับ เอ่อ Mercedes กับ Ferrari เหมือนจะล้ำหน้า Ferrari ไปนิดนึง เหมือนจะคู่ขี้เบียดเบียดกันมากับกับ Mercedes แต่ปรากฏว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับ เริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่ออสเตรียนู่นแหละมาจนถึงเนี่ยนะครับซิลเวอร์สโตนแล้วก็มาที่นี่นะครับ อ่ามา <coughs> มาที่ฮังการอริงเนี่ย ก็ ชัดเจนว่าแมคลาเรนนั้นขึ้นมาจอยกลุ่มที่สองได้เรียบร้อย แล้วดูรู้สึกว่าเหมือนจะอยู่ยาวด้วยไม่ได้มาคนเดียวนะครับพ่วงออสการ์ พิอาสตรีมาด้วย ต่อสู้ในตอนแรกนี่โอ้โหซัดกับเปเรสนี่อย่างเดือดเลยแต่ก็ต้องยอมรับครับพละกำลังของแมคลาเรนมันสู้ Red Bull ได้ยากนะได้เห็นได้ชัดเจน ในขณะที่เฟอร์รารี่ไม่มีมีไม่ได้ครับไม่งั้นเขาจะหาว่าเป็นของปลอม ชาวเลแคลร์ชาวเลแคลร์หรือคาร์ลอสนะน่าจะเป็นเลแคลร์ไหม ซัดไป เก้าจุดสี่ วิ <laughs> ระเบิดระเบ้อนะครับมีข่าวออกมาบอกว่าเหมือน ปืนนะครับจะมีปัญหานะครับปืนปืนลมปืนยิงบล็อกอ่ะปืนบล็อกอ่ะ ผมก็ไม่ชัวร์ว่าตรงปัญหาตรงไหนอะไรยังไงแต่ ไอการถอดล้อถอดอะไรเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับ มันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในตอนนั้นได้นะไม่สามารถที่จะเอามือมาไขมาหมุนมาอะไรแทนนะถ้าปืนมีปัญหาถ้ายิงแล้วมันฟรีหรือว่ามันพลาดมันอะไรตรงไหนเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะก็ซัดไปหน่อยๆครับ เก้าจุดสี่ วิ แถมยังมาเจอบวกห้าวิไปเสียอันดับที่เจ็ดไปอีก ไม่มีไม่ได้ครับมันต้องมีนะครับมันต้องมี ถ้าไม่มีเราจะหาว่านี่เฟอร์รารี่เซินเจิ้นครับถ้าไม่มีมีไม่มีอะไรฮาๆให้กับแฟนๆเนี่ยแต่เป็นฮาๆแบบตลกร้ายเนาะ อ่ะนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกคนแหละฮะนักแข่งทุกคนที่ประสบความสำเร็จพวกเราเชียร์พวกเราให้กำลังใจเข้าไปคนไหนที่พ่ายแพ้ก็เกมกีฬาก็เป็นเรื่องปกติครับมีชนะมีแพ้อยู่แล้วเนาะ รักใครเชียร์ใครก็เชียร์ได้ตามสะดวกชอบได้ตามสะดวกกันไปพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าใน การแข่งขันสนามต่อไปก็ถือว่า จะเป็นสนามปิดท้ายแล้วนะครับที่สปาที่เบลเยียมนะ จะได้พักยาวกันนะครับนักแข่งก็จะได้ไป relax ได้ไปอะไรกันพักครึ่งฤดูกาลกันไป แล้ว MotoGP ก็จะกลับมาในช่วงที่ F1 หายไปโอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่รักษาสุขภาพนี้ทุกคนสวัสดีครับ